สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันเนาะวันหยุดราชการวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ สวัสดีวันพ่อแห่งชาติครับ วันที่5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ครับ ก่อนที่ สิไป งานวันนี้นะครับอยู่ท่ากระดานครับ วัด นะครับบ่ฮู้ว่าเป็นงาน วิกหรือว่างานเจ้าภาพ นะครับหรือว่าเป็นงานวัดอันนี้เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปฮอดงานเนี่ยจะหาข้อมูลมาอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ กามื้อคืนเมื่อวานนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็ รายการคุยแซ่บโชว์ นะครับของGMM เพิ่นนะครับ ช่องวัน เนาะอาจารย์มาผิดช่องวันนั่นแหละ นะครับ เรตติ้งกระฉูดมากนะครับ กระฉูดตั้งแต่ หลังจบรายการ เขาจะบอกมาเลยนะครับแบบคือเรามาลุ้นอย่างเดียวเลยทาง YouTube ว่า สิติดมาแรงบอในที่สุดครับ ขึ้นไปถ้าผมจำไม่ผิดผมดูนะ สูงสุดอยู่ที่2ในมาแรง YouTube Thailand ในหมวดทั่วไป ป๊าด ขนาดว่าเป็นปล่อยเพลงนะครับเมื่อคืนเป็นบทเมื่อวานเนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ที่ ยังพากันนั่งฟังอยู่ครับ เนาะ บอโจเราก็ฟังแล้วเรากลับมาฟังอีกเด้ขนาดเราเป็นคนอยู่ในรายการเราเป็นคนเว้าแล้วก็เป็นคนถูกสัมภาษณ์แล้วก็ยัง มาฟังเจ้าของอีกคือมันเป็นรายการที่ ทั้งที่ข้อมูลเหล่านี้ FC เฮาเนี่ย รู้เลยแหละนะครับรู้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกจากปากบอสโจที่เป็นแบบแผนที่เป็นแบบ ปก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 สับออกมาเลยไง ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็คือเฮามาแจ้งข่าวกัน นะครับเฮามารวบรวมข้อมูลแล้วมาบอกกล่าวกันเท่านั้นแต่เมื่อวานคุยแซบโชว์มันเป็นการบอก นะครับออกจากปากบอสโจเองนะครับโอ้ก็เป็นเรื่องกระแสต่างๆกินเด็กในวงไหมอะไรยังไง ไม่ว่าจะเป็น น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะส่วนใหญ่นะครับเนาะเพิ่นก็สิเว้า เกี่ยวกับว่าน้องอุ๋งอิ๋ง กว่าที่จะได้มาอย่างนี้อย่างนั้นรู้สึกอะไรยังไง เสียงไม่ดีน้องมีความกังวลไหม กว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ผ่านดราม่ามาต่างๆนานา ว่ามันจบคือแบบดีมากนะรายการเนี้ยแล้วพิธีกรเขาเรียกว่า ยิงคำถามที่แบบ ให้ผู้ชมเนี่ยอารมณ์คล้อยตาม นะครับสำหรับหมู่บ้านคือสคริปต์เนียนมากนะครับ การยิงคำถามมานะครับการยิงคำถามสคริปต์เนียนมากจนติดมาแรง YouTube Thailand จังจังปานเสือกลามงัวครับของบ้านเนี่ย แล้วที่นี่ นะครับบอสโจก็ได้เดมือ ผมก็ยังหัวอยู่ว่านเดมือมันนะ ผมนี่ยินปุ๊บผมพิมพ์เลยมันแมนบ่ผมว่าแล้ว บอสโจ เราต้องมักสอดออกมาแนวนี้แน่ แล้วก็ เมื่อวานหลังจาก อย่างนี้เนาะพี่น้องก็ได้เห็นคลิปหลายๆแล้วล่ะหลายจาก เพราะว่าจะเป็นทางช่องติ่งบันเทิงนะครับเพิ่นก็ได้ไปถาม นะครับเพิ่นก็ได้ไป สัมภาษณ์ นะครับหลัง จบรายการนะครับการตอบคำถาม น้องอุ๋งอิ๋งนะครับไล่มาตั้งแต่วันก่อนนู้นนะครับวันที่ไปเรียนอยู่ม.ที่2ก็คือรายการลูกทุ่งสแควร์ เรียนอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก สุดจริงๆนะครับ ผมก็ได้ถ่ายรูปไป ในหลายๆช็อตนะครับเป็นภาพที่สวยงามเป็นแบบ ถ้าเราดู พัฒนาการนะครับในด้านการแสดงออกการร้องการล่ำนะครับการเขาเรียกว่าตอบคำถาม พบสื่อต่างๆนะครับ เขาเรียกว่าแก้วิกฤต การตอบแบบผู้ใหญ่ตอบไม่ได้ปุ๊บแต่ว่าเมื่อวานนี่ถือว่า มันเป็น เขาเจ้ามาสัมภาษณ์เนี่ย คือเขามาจากคำถามที่มาจากรายการไงครับ แล้วมันถือว่าเข้มนะน้องอิงก็ยังไม่กล้าตอบนะบางคำถามก็ยังต้องหันมาถามพ่อโจนะก็คือมันเป็นคำถามที่เขาเรียกว่า ละเอียดอ่อน นะครับถ้าน้องพูดผิดไป ทัวร์อาจจะลงพ่อโจหรือว่าทัวร์อาจจะลง น้องอุ๋งอิงเอง นะครับอันนี้คือเป็นหน้าที่ไผพี่น้องครับเป็นหน้าที่เฮา เป็นหน้าที่ FC ครับ คอยเบิ่งแยงกันว่าแบบว่า เพิ่นก็ยังย้านทัวร์ลงเพิ่นอยู่ สำหรับอีหล่านะครับเพิ่นก็ยังย้านทัวร์ลงเพิ่นอยู่ซึ่งเฮาเข้าใจแล้วล่ะแต่ว่าคนเพิ่นสิมาใหม่นะครับเพิ่งมาติดตามหรือว่าเพิ่นยังบ่เข้าใจนะครับ เพิ่นก็อาจจะยังบ่เข้าใจเรื่องนี้เฮาก็บอกต่อๆกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรน้องอิงเป็นแบบนี้นะอย่างนี้อย่างนั้น เห็นไหมซุมื้อนี้ แม้กระทั่งมือน้องอิงเห็นไหมแต่ก่อน เห็นบ่เขาก็ยิงคำถามน้องอิงกลัวไหมเรื่องที่ตัวเองเป็นแบบนี้แบบนี้ อีหล่าก็ย้าน นะครับย้านพี่ๆในวงว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ ย้านถูกบูลลี่นะครับซุมื้อนี้เป็นจั่งใดครับ เนาะ ย้อน FC เฮาย้อนพ่อโจย้อนคนรอบข้าง นะครับบอกกล่าวให้กำลังใจในสิ่งที่ถูกต้องทุกวันนี้โลกมันไปไกลแล้วนะครับ มันไปฮอดหม้องใดแล้วนะครับคนทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพในร่างกาย และจิตใจของตัวเอง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิทธิเสรีภาพในร่างกายและจิตใจแม้กระทั่งคำพูดหรือวาจาต่างๆนะครับ ต้องไม่เป็นการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือรบกวนสิทธิของผู้อื่นอันนี้ไม่ได้ ผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญเลย อย่างนี้ผมก็แย้งเช่นคุณไปทำให้ บูลลี่มันก็คือหมายความว่าการให้พลังลบ คำเว้าคนน่ะนะครับ ให้พลังลบกับคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแหละนะครับนั่นแหละคือพลังลบนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเก่งซุมื้อนี้เปรียบเทียบแต่ก่อนเพิ่นบ่สิกล้าให้คนเห็นบ่ล่ะ ซ่อนไว้แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ครับ กลายเป็นได้ยิ้มได้หัวในหลายหลายคลิปในหลายๆตอนหลายๆฉากที่ทีมงานเพิ่นได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับก็เป็นกลายเป็นเสน่ห์ของน้องไปอีกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคือกันกับเพลงน้ำตาอีหล่าน้อย นี่ที่บอสโจเลาแต่งให้การประพันธ์โดยปลายปากกาของโจยมนินทร์พ่อโจเด้เพลงแรกที่เลาแต่งจบแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเพลงประจำตัวเก็บไว้นี่นะครับก็ถือว่าเป็นของจากพ่อโจแล้วก็เพลงนี้ในรายการบอสโจเลาก็ได้เว้าไว้คือกันนะครับก็บ่มีหยังแหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะวันที่9นะครับวันที่9งานใหญ่นะครับ Expo นวนครนะครับข้างปั๊มปตทนวนครนะครับ ใหญ่นะครับบอกได้เลยใหญ่นะครับ FC นะครับทางมาใช้แรงงานแถวนี้หรือว่าพ่อๆแม่ๆนะครับไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้แต่ว่าไปแต่เว็นนี่เด้อครับ ผมคิดว่าอาญะผมคิดว่าเต็มแน่นะครับผมคิดว่าน่าจะสนามแตกอีก ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับงานเอ็กโปวันที่ 9 เนี่ยนะครับรับเชิญพี่เพชรสารัตน์นะครับพี่ใหญ่นะครับกับผลงานล่าสุดกะนั่นนะครับเฟียสเฟียสนะครับกับพ่อโจยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอายนะครับแล้วก็พี่แม่มนิวันไปใส่เสียงเป็นกำลังใจให้เล่าครับนี่นะครับ เมาหวานๆเมาอ่อนๆนะครับเมาเจ็บปวดลึกๆ แมนมณีวันสุดยอดครับ เสียงแต่ละคนแต่ละท่านนะครับออกมาเป็นลายเส้นของเจ้าของเหมือนกันกับน้องหญิง เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือนี้อยุจะเซิงเซานะครับ อย่าลืมนะครับพบปอกัน คลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับ สวัสดีครับ